สวัสดีวันหยุดค่ะ เป็นปกตินะคะทุกวันหยุดเนี่ยก็คือฝนไม่เคยอยู่บ้านเลย วันนี้ก็เลยมาเดินชิลที่ใกล้ๆบ้านหน่อยไม่ได้ไปไกลนะคะ ที่ตลาดน้ำอัมพวานะคะ สมุทรสงครามนะคะ คือฝนชอบมาที่นี่มากนะคะ มากี่ทีกี่ทีก็ไม่เบื่อนะคะ ที่นี่นะคะบรรยากาศแบบว่าเออน่าถ่ายรูปสวยแล้วก็มีของกินมากมายให้เราเลือกนะคะ แล้วก็แปลกมากเลยฝนว่าฝนถ่ายรูปที่นี่มันสวยอาจจะเป็นเพราะว่าแสงเป็นสีทองๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ถ้ามาตลาดอัมพวานะคะ ก็จะมีของขึ้นชื่อมากมายเป็นของท้องถิ่นของอัมพวา ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานนะคะ ที่เห็นก็จะเป็นพวกเอ่อทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมไทยต่างๆนะคะ เดินผ่านไปเรื่อยๆก็จะมีพวกเอ่อปลาทูนะคะปลาทูแม่กลองนะคะ ของขึ้นชื่อของแม่กลอง เป็นอาหารทะเลกุ้งเผาปลาเผานะคะ
เลี้ยวขวาไปยังถนนพวงสมบูรณ์
ร้านอาหารที่อยู่ในตลาดอัมพวานะคะ กิจกรรมที่นี่นะคะเมื่อมานะคะก็จะมีแบบว่าให้เราไปร่องเรือค่ะ เดินไปสักพักนะคะ ก็จะมีคนเอ่อชวนเราร่องเรือนะคะ ไปไหว้พระดูหิ่งห้อยนะคะ แต่ฝนไม่ได้ไปนะคะ วันนี้ตั้งใจมากินข้าวค่ะ ชื่อร้านเจ้าสำราญนะคะ อยู่ในตลาดน้ำอัมพวาพอดี ที่จริงนะคะ จุดนี้จุดสะพานนะคะ ถ้าเกิดมากลางคืนเนี่ยจะถ่ายรูปสวยมาก คิดว่าหลายๆคนนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปเช็คอินตรงจุดนี้ค่ะ แต่เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องมีความยับยั้งชั่งใจนะคะ ของกินน่าอร่อยมาก เพราะพวกของหวานนะคะ ไหมๆหลายๆสีนี่ชอบมากเลย ต้องอดใจค่ะกินไม่ได้เดี๋ยวว่าต้องไปทานข้าวกันก่อนนะคะ ก็คือแบบ เดินผ่านแล้วก็ยับยั้งชั่งใจไปด้วย แทบทนไม่ไหวเลยค่ะ
อยากเสียตังค์ <laughs> ที่นี่พวกของกินถ่ายรูปมาสวยเนาะ เออน่า น่ารักดีนะ ฝากเด็กไหม ฝากเด็กไหม เนี่ย
ใหม่ๆค่ะ
อันนี้ของจริงเหรอ
ของจริงค่ะ ไม่ใช่ของปลอมค่ะ ของจริงค่ะ
อ๋อ
ของเสื้อร้อย ทักกันได้หมด
เอาสักอันหนึ่งไหม เอาหม้อแกงไหม มันเหมือนของปลอมมากเลยนะ
ของจริงไม่ใช่ของปลอม
เหมือนโมเดล เหมือนมากเลย
แล้ว อนาอนาคตก็จะไม่มีหม้อแล้วเพราะว่าดินมันเก็บมาดินมันมาใช้กันเยอะแล้วไง
อ๋อ อ๋อ
ทุกจังหวัดเลยอ่ะเอาดินมาเขาก็ขนไปซื้อดินกันแล้วก็มาทำหม้อปั้นดินเผากัน
โอ้
ถึงแล้วนะคะ ร้านเจ้าสำราญนะคะ
ดูน่าทานมากเลยค่ะคุณ อ๋อ โอ้หมึกผัดกะปิ โหโอ้ ข้าวผัดทะเลนะคะ น่าทานมากเลย น่าจะอร่อยนะเนี่ย อืม กันเชียงปูนะคะปูนึ่งกินปูต้องกินแบบนึ่ง กินก่อนนะลอง อืม อร่อย อู้ น้ำพริกไข่ปูนะคะ ขออนุญาตชิมก่อน อืม อร่อยหมดทุกอย่างเลย มาแม่กลองนะคะ ก็ต้องกินปลาทู ปลาทูหน้างอคอหักใช่ป่ะ ลองชิม อืม ใส่อันนี้ตักเลย ว่า ลืมถ่าย อืม พอดีเลยหนู ตักจากหม้อเลยไหมหรือจะแบ่ง
ฝากกดติดตาม Subscribe นะคะ แล้วก็รอชมใน อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ